สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับ เมื่อเช้าดูข่าวนะครับระหว่างสันธนะกับ ชูวิทย์ นะครับก็โต้คารมกันที่โรงแรมเดวิดท้องที่ทองหล่อ สันธนะไปแจ้งความดำเนินคดีกับโรงแรมดังกล่าวทำนองว่ามี แขกมาเสพยาเสพติด นะครับแล้วก็ให้ตำรวจไปตรวจค้น ก็ปรากฏว่าผลการตรวจค้นไม่พบว่ามีการกระทำความผิด นะครับก็ถือเท่ากับว่าคุณชูวิทย์นั้นไม่มีความผิดอะไรทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น สังคมก็ตัดสินว่า สิ่งที่คุณสันธนะทำไปนั้น ต้องการอะไรกันแน่คุณชูวิทย์ถามว่าใครสั่งพี่มาหรือเปล่า นะครับ คุณชูวิทย์พูดดีมากนะครับว่าการที่เราจะเป็นนักแฉเนี่ยข้อมูลต้องแน่นพยานหลักฐานต้องแน่นต้องเป็นเรื่องจริง นะครับนะเพราะว่าถ้าพยานหลักฐานไม่แน่นมันก็จะกลายเป็นเรื่องตลกไป นะครับก็คดีนี้ก็เป็นบทเรียนสำหรับเรื่องการเป็นนักแฉ ว่าถ้าเราจะแฉใครพยานหลักฐานต้องแน่นต้องเป็นเรื่องจริงถ้าพยานหลักฐานไม่แน่น พอถึงเวลาไปแจ้งความพานักข่าวมาแล้วปรากฏไม่พบพยานหลักฐานที่จะเอาผิด นะคุณชูวิทย์ได้คุณสันธนะก็ต้องกลับไปทบทวนดูว่า ครั้งต่อไปในการแฉนั้นต้องเตรียมพยานหลักฐานมาให้แน่น และสิ่งที่สำคัญคุณชูวิทย์ก็ฝากไปถึงคุณสันธนะ นะครับนะเกี่ยวกับเรื่อง นะธุรกิจสีเทาต่างๆในประเทศไทยโดยเฉพาะ ทุนสีเทาจากประเทศจีนนั้น ก็เป็นอันตรายต่อคนไทยเพราะว่า ทั้งการพนัน ทั้งสถานบริการทั้งยาเสพติด ทั้งการสวมบัตรประชาชนนั้นเป็นภัยต่อความมั่นคง นะครับผมเองก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณชูวิทย์นะครับ ทำหน้าที่ในการแฉ ทุนสีเทาจากเมืองจีน บ่อนการพนันในกรุงเทพ การสวมบัตรประชาชน ทัวร์ศูนย์เหรียญ และการหลบเลี่ยงหลบหนีเข้าเมือง และเรื่องการฟอกเงินทุกชนิด ก็เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับคุณชูวิทย์ในการเปิดโปง ทุนสีเทาต่อไป ไม่ต้องกลัวว่าจะมีใครมาปิดปากคุณชูวิทย์ เพราะว่าประชาชนจะยืนเคียงข้างคุณเอง นะครับเป็นกำลังใจให้เสมอสำหรับคนที่กล้าเปิดโปง เรื่องที่เป็นอันตรายต่อประชาชน เห็นว่าดีมีประโยชน์ช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับจุกรูจุกรู